สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คาบนี้พบกับคุณครู Ksuzie คนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องการสะกดคำและแจกลูกคำค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาภาษาไทยเล่มเขียวนะคะ แล้วก็เปิดในหน้าที่ 7 และหน้าที่ 8 รอได้เลยค่ะ การสะกดคำและแจกลูกคำ การสะกดคำและแจกลูกคำนะคะ ก็คือการนำพยัญชนะ สระและก็ตัวสะกด รวมไปถึงวรรณยุกต์นะคะ มาผสมกัน เพื่อให้เป็นพยางค์หรือคำ เพื่อใช้ในการอ่านแล้วก็เขียน ดูตัวอย่างในหนังสือนะคะ คือคำว่าอาสา ออาอา สอาสา คำนี้อ่านว่าอาสา ไม่มีตัวสะกดใดๆปรากฏขึ้น ต่อมาข้อ 2 นะคะ ก็คือการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดเริ่มมีตัวสะกดแล้ว พอมีตัวสะกดสระจะหายไป อย่างเช่นคำว่า นก นอโอกอนกสระโอหายไป จอ จออะบอ จับ นะคะ สระอะหายไป ต่อมาข้อ 3 นะคะ การอ่านสะกดคำที่มีรูปวรรณยุกต์ สอเอือ เสือ เสือไม่โทเสื้อ มีไม้โทปรากฏขึ้น ต่อมาบออานอบ้าน บ้านไม่โทบ้าน นะคะ ข้อนี้จะมีตัวสะกดเกิดขึ้นมาด้วยในคำว่าบ้าน มีนอหนูตัวเป็นตัวสะกดด้วยค่ะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ ก็คือการอ่านสะกดคำที่มีคำควบกล้ำแล้วก็อักษรนำ ขอวอคือคำควบกล้ำนะคะ ขอวออาขวา กวออางอกวาง ทีนี้ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 คุณครูตัดไปเนาะ คุณครูผิดพลาดเองขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาเตรียมหน้าที่ 9 กันนะคะ หน้าที่ 9 จะเป็นเรื่องของแบบฝึกหัดเปิดรอเลยจ้า กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ในหน้าที่ 9 จะมี 2 ตอนด้วยกัน โดยที่ตอนที่ 1 นะคะ คืออะไรเอ่ยนักเรียน ก็คือให้นักเรียนเขียนสะกดคำจากคำศัพท์ที่กำหนดให้มี 5 ข้อด้วยกัน ในขณะที่ตอนที่ 2 ก็เช่นเดียวกันค่ะ มี 5 ข้อ ตอนที่ 2 จะเป็นการเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ เดี๋ยวเรามาดูทีละตอนกันเลยนะคะว่าแต่ละตอนนั้นต้องทำยังไง เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วย ตอนที่1นะคะ เขียนสะกดคำจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ ซอ เอือ เสือ เสือไม่โท เสื้อ ตัวอย่างที่สองที่คุณครูจะยกให้คือคำว่าขนมชั้น ขอนอโอมอ อ่านว่าขนม ชออะนอชัน ชันไม่โทชั้น คำนี้ทั้งหมดอ่านว่า ขนมชั้นนั่นเอง ต่อมาในแบบฝึกหัดที่2นะคะ เขียนคำอ่านจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ มีคำว่าตะเกียง เชื้อโรค ปัญญา ศาสนา และภาพยนตร์ ครูขอยกตัวอย่างคำว่า ศาสนา ศาสนาเขียนยังไง เราจะใช้เป็นสอเสือในการเขียนเสมอในตัวคำที่อ่านว่าสอ สออาดอศาสตร์ สออะสะ หอนออาหนา คำว่าศาสนาจึงเขียนคำอ่านได้ว่า ศาสนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ได้จบกันแล้วในเรื่องของการทบทวน การสะกดคำและก็แจกลูกคำนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเก่งที่สุดในโลกเลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเร็วโบกมือบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย